การจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีเนี่ยเกิดขึ้นจากข้อตกลงนะครับระหว่างสถานศึกษานะครับแล้วก็สถานประกอบการนะครับเพราะว่าถ้าไม่มี สองหน่วยงานนี้นะครับก็ ยังไม่ถือว่าเป็นการจัดการจัด อาชีวศึกษาระบบทวิภาคีที่สมบูรณ์พูดง่ายๆนะครับทีนี้ สถานศึกษา นะ ก็หมายถึงวิไลนะฮะหรือสถานศึกษาของรัฐเอกชน นะสถานศึกษาอาชีวะสังกัด สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษานะครับ สำหรับสถานประกอบการนะ ก็หมายถึงร้านค้าห้างหุ้นส่วน บริษัท ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับที่ร่วมมือกับสถานศึกษาหรือสถาบัน ในการจัดการศึกษาระบบทวิภาคีนะครับบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ นะครับคือ เอ็ม โอ ยู นะครับหมายถึง หนังสือนะครับซึ่งหลายๆวิไลกับบริษัทนะฮะก่อนที่ส่งนักศึกษาเข้าไปฝึกอาชีพนะครับอันดับแรกที่เราจะต้อง จัดทำเพื่อให้ความมั่นใจนะว่าเราจะต้อง ตกลงร่วมกันนะครับก็ต้องทำหนังสือ แสดงความสมัครใจจะปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งและปรากฏขึ้นตามเงื่อนไข กับอีกฝ่ายหนึ่งนะครับโดยหนังสือนี้ไม่ถือว่าเป็นการผูกมัดนะครับแต่แสดงความต้องการอันแน่วแน่ว่าเราจะต้องมีการ พัฒนาการจัดการเรียนการสอนระบบทวิภาคีร่วมกันนะครับการฝึกอาชีพนะฮะ การฝึกอาชีพนั่นก็หมายถึงการฝึกอาชีพตามแผนปฏิบัติ ในสถานประกอบการนะ จะอยู่ในหรือนอกเขต บ้างแล้วแต่ประยุกต์ใช้ นะครับแต่ต้องอยู่ในกรอบของหลักสูตรนะครับก็คือการฝึกอาชีพเนี่ย ต้องต้องต้องเข้าใจนะก็คือเวลาเราไปฝึกอาชีพกับการเรียนทฤษฎีโรงเรียนเนี่ยมันจะต่างกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราพอเราไปฝึกอาชีพเนี่ยถ้าเราอยู่โรงเรียนมันก็อาจจะเป็นแผนค่อนข้างกรอบแคบนะฮะพอเราออกไปฝึกอาชีพในสถานประกอบการจริงเนี่ยมันก็ต้องมีการประยุกต์ใช้บ้างนั้นนั้นเขาเรียกว่าฝึกอาชีพนะจากการทำงานจริงนะครับ ต่อไปก็คือผู้เรียนนะครับ ผู้เรียนก็คือหมายถึงนักเรียนนะ นักศึกษาในระบบทวิภาคีนะครับก็คือระบบทวิภาคีหมายความว่านักเรียนที่เขาเรียนบางครั้งเนี่ยสาขาเดียวบางคนเรียนสายตรงบางคนเรียนสายตรงแต่ไม่ได้เรียน พวกทวิภาคีก็แล้วแต่วิไลนะบางวิไลก็แยกกันนะครับเพราะในกลุ่มบางคนก็รวมกลุ่มบางกลุ่มก็อยากไม่ได้เรียนเกี่ยวกับจะไปฝึกแบบทวิภาคีบางคนก็อยากเรียนทวิภาคีแต่ณวันนี้ผมจะพูดเรื่องผู้เรียนและนักเรียนนักศิษย์นักศึกษาของระบบทวิภาคีที่ก็ไปฝึกงานในสถานประกอบการตามระยะเวลาที่หลักสูตรกำหนดนะครับ อย่างผู้เรียนเนี่ยก็คือระบบทวิภาคีเนี่ย ตามมาตรฐานการจัดการศึกษานะครับฉบับปีหกสามนี่ก็คือกำหนด ว่า ต้องไปอยู่การเรียนในสถานประกอบการเนี่ย อย่างปวชก็ คือทั้งปวชปวสนะกำหนดใหม่ก็คือไม่น้อยกว่านะหนึ่งปีนะครับจะปีครึ่งสองปีก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าหลักสูตรเก่านั้นมันกำหนดชัดคือปวชปีครึ่งปวสหนึ่งปีแต่ว่า มาตรฐานใหม่ที่ออกปีหกสามนี่ก็คือ ก็ไม่น้อยกว่า นะครับแล้วแต่สาขานะครับ แต่ว่ากำหนดไว้ก็คือไปไปฝึกในงานในสถานประกอบการไม่น้อยกว่าหนึ่งปีนะครับอันนี้คือสำหรับผู้เรียนนะฮะ